การ ถอดเอาเฟี้ยงบายสีออกนะครับ นะ เพิ่งให้ดีนะครับตรงนี้ตรงนี้ครับมันจะมีคลิปล็อกอยู่นี่นะครับงัดออกเลย นะครับใส่ ตรงนี้งัดออกเลยครับนี่ ใส่คีมทาง งัดออกเลยครับ เห็นไหมครับนี่ คลิปล็อกออกมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ ออกเลยครับนี่ นะครับ นี่ ปืน ยากกับมันแน่น แน่นเหลือเกิน ต้องใส่วิธี ครับมีวิธีครับ มีวิธี นี่ครับเรียกงัดยาง นะครับ นี่ครับ ใส่เล็กงัดยางตอกครับ นี่ คือออกมาแล้วครับนี่ ออกมาหลายแล้ว ออกมาหลายแล้ว อืม อืม นี่ ได้แล้วเกือบออกแล้ว เกือบสุดแล้ว ใส่ตีนเหยียบไว้ ออกไป ยังมี คนตอกให้แล้วก็ตอกด้วยไปยัง ฮะ อืม โอ้ยแน่นแค่นี้เนี่ย อืม น่ะ ออกแล้วเรียบร้อยโอ้ย ออกยากออกซ่าให้ใช่ไหม
ออกเพลงแห้งออกจ้ะ แห้งอยู่บอกเลย
เอาเพลงไม่ได้แล้ว
ออกเพลงนุ่มกับนุ่ม
ตัวนี้รวมอยู่นี่นี่ แต่ว่าตัวนี้แน่นเหลือเกินเฮีย เนี่ยตัวนี้แน่นเหลือเกิน ปืนดีอยู่ มันมีล็อกอยู่นี่ ไอ้พวกตอกออก ออกแล้วบัดนี้ก็ แกหันออกเลยครับ แกหันออกเลย มันแน่นมันหันออกยากกัน ใส่คีมล็อกล็อกไว้นะครับ นี่ หมุนออกเลยแบบนี้ นี่ นี่ นะครับ ออกมาแล้วเรียบร้อยครับ นี่ น็อต ทีนี้ก็เอาลูกปืนออกครับเนี่ยมีลูกปืนสองลูกแล้วก็มี บูท ขันอยู่นี่ตัวนึงนะครับ วิธีเอาออกก็ เนี่ย ตอกใส่ไม้นี่ ออกมาเลยครับเนี่ย ออกมาเลย ตรงนี้ออกมาแล้ว เดี๋ยว ออกมาเรียบร้อยครับนี่ ลูกปืน ลูกปืนยังดีอยู่ครับเนี่ย ลูกปืนโอเคอยู่ ปอกก็ดีนะ ทิ้งไว้ มา นี่ครับ เฟียงเดือยหมู บินหรอครับเนี่ยบิน เดี๋ยวเปลี่ยน นะ นี่เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสองอย่างนี่ นะสามกับสิ้นเดือยหมูนะครับ สิ้นใส่หมองนี้นะครับนะ สามอย่างนะครับอันที่ได้เปลี่ยน นะใช้เงินอยู่ประมาณ สองอย่างนี่ผมตีราคาไว้ สองพันห้า นะครับ นะตีราคาไว้ยังไม่ทันได้รู้ราคาเลยครับนี่ กาไว้ตีราคาไว้นะครับนี่สองพันห้า สิ้นอีก ร้อยบาทแล้วก็น้ำมัน น้ำมันใส่ข้านนาอีก เจ็ดร้อยบาทนะครับ โอเคครับ